ทรายมีลูกชายเล็กๆอยู่คนหนึ่งค่ะ ใช่ฉันมีลูก เรียนอยู่ เค วัน ค่ะ หรือว่าอนุบาลหนึ่งที่โรงเรียนอนุบาลต้าตี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใคร follow Facebook ส่วนตัวของทรายก็จะรู้ว่า เจ้าจิ๋วนี่มันมันแสบค่ะ แต่ที่จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็คือทรายว่าทรายโชคดีนะที่ทรายได้เจอโรงเรียนนี้ เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนที่ทำให้ ไอ้แสบจิ๋วของทรายคนนี้เนี่ยมัน มีความสุขค่ะ ไปดูกันไหม ไป เก็บของเก็บของ ไปเลย
ถามว่าทำไมทรายถึงเลือกที่นี่เอาจริงๆทรายก็ไม่ได้ตั้งใจเลือกขนาดนั้นหรอกนะคะ คือมีคนแนะนำมา คือรู้ว่ามันอยู่ใกล้บ้านแล้วรู้ว่าเป็นโรงเรียนสามภาษา ไทย อังกฤษ จีน ตอนนั้นก็เลยเออลองแวะมาดู Open House สิ แล้วก็พอมาดู Open House อ่ะฟังครูใหญ่พูด แล้วก็ไปดูคุณครูว่าเขามีมีการเรียนการสอนยังไง แล้วก็เจอว่า เฮ้ย คุณครูที่นี่โดยเฉพาะแบบเหล่าซือครูจีนคือสวยมาก และลูกเราน่าจะมีความสุขกับครูสวย ก็เลยบอกอ่ะโอเคงั้นสมัครที่นี่เลยแล้วกันสะดวกดีใกล้ด้วยครูสวยด้วยลูก happy แน่นอนสมัครสมัคร แต่ปรากฏว่า พอเข้ามา โอเค ลูกเราก็เข้ามาตั้งแต่ตอนเตรียมอนุบาลเนาะ วีรกรรมนางเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูไลน์มาบอกว่าแบบคุณแม่คะน้องชวนเพื่อนหนี ห้องเรียนออกไปคุยกับพี่รปภหรือว่ากว่าจะจับลูกคุณแม่มาอ่านหนังสือได้คือจะต้องวิ่งหนีไปแล้วแปดลี้ หรือครูใหญ่ไลน์มาบอกเขาว่าแม่คะน้องมาขอคุยกับครูใหญ่ทุกวัน ขอครูใหญ่เข้าพบ เด็กสามขวบค่ะ ซึ่ง ทรายก็มองว่าทรายอาจจะมีวิธีคิดที่แปลกๆอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะทรายก็คิดว่าเออนี่ไม่น่าจะใช่ปัญหา แต่ทรายก็ดูว่าโรงเรียนเขาจะดูแลลูกเรายังไงอีกทีหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่า สิ่งที่โรงเรียนเขาทำเขาไม่เคยลงโทษลูกทรายเลยนะ เขาไม่เคยตัดสิน และสิ่งที่ทรายคิดคือทรายคิดว่าเออเป็นเพราะว่าลูกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับครูใหญ่ เขาถึงไปขอพบทุกวัน และเชื่อไหมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ลูกชายทรายขี้เบื่อ ไม่ชอบฟังคุณครู ชอบวิ่งหนีในห้องเรียน มันไม่ใช่เพราะว่านี่คือพฤติกรรมที่ไม่ดี นี่คือสิ่งที่ครูใหญ่บอกนะ แต่เป็นเพราะว่า เด็กๆเนี่ย มีทักษะในการรับรู้ที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเรื่องของการ ฟัง การมอง และกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวลองไปฟังครูใหญ่เล่าให้ฟัง
ก็คือว่าคนเราเนี่ยจะเรียนรู้ด้วยหู ตา หรือการที่ลงมือทำนะคะเราอยู่กับเด็กเราจะรู้ว่าเด็กบางคนเนี่ยถ้าเริ่มพูดได้พูดจาชัดเจนเหตุผลมีแล้วก็เรียนในภาษาที่สองที่สามได้อย่างที่ ไม่ยากสำหรับเขา เด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กกลุ่ม auditory ดี คือการฟังเขาดี เราพูดครั้งเดียวเขาปฏิบัติตาม มันไม่ใช่เรื่องความดื้อหรือความซนแต่ก็เข้าใจเมื่อเขาฟังแล้วเขาประมวล เขาก็จะเข้าใจพอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ฟังอะไรแล้วเนี่ยเขาจับใจความได้อุ๊ยอย่างคุณแม่ Sai เก่งมาก auditory ดีมาก คือสามารถจับประเด็นจับใจความได้ไม่ใช่ทุกคนจะมีความสามารถอย่างนี้ เพราะเป็นสิ่งที่เราเกิดมา อยู่กับตัวเรา ธรรมชาติเด็กเล็กเนี่ยเราจะต้องพูดซ้ำๆเพื่อให้เขาเข้าใจ แล้วก็ใช้คำศัพท์ใช้คำพูดประโยคมีไม่กี่ประโยค แต่สำหรับเด็กอย่างกลุ่มของพรีเมียร์ที่รับไวรู้เรื่องหมด เขาก็จะมีความรู้สึกว่าฉันเรียนไปแล้ว ฉันรู้แล้วยังมาพูดซ้ำอีก อย่ามาบอกซ้ำ ใช่อย่ามาบอกซ้ำเคยบอกไปแล้วไม่ใช่หรือ นะอันนั้นคือกลุ่มเด็ก auditory ซึ่งบางครั้งเนี่ยกลุ่มเนี้ย เราพูดครั้งเดียวเขาจำเขาประมวลความคิดได้เร็วกว่า ดังนั้นเนี่ยเราต้องพูดกับเด็กประเภทนี้สื่อสารกันด้วยคำไพเราะ ลูกครับมานั่งเงี้ยมามาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ come and sit and share with your friends ก็คือให้เขาบอกมาซิว่าเออเขาเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเด็กกลุ่ม auditory ดีเนี่ยเราต้องพูดกับเขาดีๆ คือเด็กทุกกลุ่มก็ต้องดีอยู่แล้ว แต่ว่าเด็กกลุ่มนี้ถ้าเราใช้คำพูดที่ ไม่ไพเราะสำหรับเขา การต่อต้านก็อาจจะเกิดขึ้น กับอีกกลุ่มหนึ่งคือ visual คือตา เด็กบางคนเนี่ยจะสังเกตรู้สีหน้า จะเห็นว่าคนนี้กำลังโมโหอยู่ แม่กำลังโกรธอยู่ หรือคุณแม่กระตักกลมมา คุณพ่อยิ้มมา อันเนี้ยเด็กจะใช้ visual ในการมอง เด็กกลุ่มที่ visual คือตาเนี่ย เราสอนด้วยสิ่งที่เขามองเห็น เขาก็จะรับได้ดี
ทำยังไงคุณครูถึงจะแยกออกได้ว่าเด็กคนนี้คือความสามารถแบบไหนดูแลแบบไหน
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าครูอยู่ในห้องกับเด็ก เขาก็จะบอกได้เลยเด็กคนนี้พอรับฟังอะไรมาแล้วเนี่ยเขาตอบได้ จากการฟัง ถ้าครูพูดนะคะไม่มีอะไรบนกระดาษ ถ้าครูพูดแล้วเขาประมวลได้ อันนี้ก็คือเด็กกลุ่มฟังเก่ง เด็กกลุ่มตาเก่งก็คือจะต้องมีภาพประกอบ ภาพประกอบเนี่ยเด็กก็จะเรียนรู้แล้วก็จำจากการมอง อันเนี้ยดังนั้นกลุ่มนี้ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ เราก็จะต้องสื่อสารกับเขาด้วยภาพต่างๆให้เขาเห็นถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคนไหนเป็นยังไง อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ใส่ใจค่อนข้างสูง เพราะบางทีสองคนนั่งอยู่ เด็กบางคน ตาอาจจะแบบว่าไม่ได้ดีมากแต่หูดีมาก สามารถประมวลได้อย่างรวดเร็วคุยอะไรจับประเด็นได้เลย อันนั้นเนี่ยเด็ก auditory หรือเราเล่าอะไรให้เขาฟัง ลูกสรุปสิ เล่าให้ฟังหน่อยสิมันมีพูดอะไรไปเมื่อกี้ ถ้าเขาพูดได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเด็กที่ auditory เราถือว่า auditory ดี หรือว่าเราให้เขาดูรูป ดูเสร็จแล้วก็ปิดหนังสือ Explain ซิว่ามีภาพอะไรบ้างในนั้น ถ้าเด็กเรียนรู้ด้วยตาก็จะบอกมีพระจันทร์มีดาว จำได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในภาพอันนั้นก็เป็นเด็กที่ visual แล้วพอรู้ว่าโอเคลูกเราเป็น auditory ดี เราก็ต้องแบบสื่อสารกับลูก ใจเย็นๆ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ชอบหลักการและเหตุผล ชอบให้อธิบาย แล้วสามารถจะใส่กี่ภาษาเข้าไปได้ก็ได้ เพราะว่า pick up เร็ว ดังนั้นยิ่งอายุน้อยๆเนี่ยเรียนไปเลยจะภาษากี่ภาษานะคะ เด็กไม่สับสน บางทีผู้ใหญ่เราคิดว่า เอ๊ะครูใหญ่หลายภาษาแล้วลูกจะสับสนไหม คนที่สับสนคือผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็ก เด็กไม่สับสน อย่างที่เห็นสวิชภาษาได้อัตโนมัติ เจอครูจีนพูดภาษาจีน เจอครูภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษเป็นธรรมชาติของเขาด้วยวัยนี้เนี่ย ถ้าเขาจะรับอะไรเนี่ย ถ้า auditory ดีๆเนี่ยสี่ห้าภาษาใส่เข้าไป kinesthetic ก็คือเด็กกลุ่มที่อยู่ไม่นิ่ง เป็นเด็กที่ hands on ทำอะไรจะต้องลงไปทำด้วยตัวเอง อันนั้นก็คือวิธีการเรียนรู้อีกแบบนะคะ เด็กกลุ่มนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรารู้ว่าลูกเราเป็นเด็กกลุ่มนี้สิ่งสำคัญคือเด็กจะชอบกอดชอบสัมผัส อ่าเราก็คุยกับเขาบางทีเขาวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีสมาธิ แต่นั่นคือการที่เขากำลังใช้สมาธิ แล้วเด็กกลุ่มนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เด็กเล็ก ๆ อย่างเงี้ยเราอนุญาตเราไม่ว่า แต่เขาตอบคำถามได้ เพราะนั่นคือสมาธิของเด็กกลุ่ม kinesthetic คือกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ดีไปหมด ฟังครูก็อยู่ไม่นิ่ง
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเด็กเป็น kinesthetic แต่โดนจับนั่งอยู่กับโต๊ะเรียนเฉยๆ
เขาก็จะไม่มีความสุข แล้วไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็จะเรียนไม่รู้เรื่องค่ะดังนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าลูกเราเป็นแบบไหนอย่างที่บอกเด็กบางคนตาดี หูดีหรือเป็นทั้งสองอย่าง หรือไม่ได้เก่งทั้งสองอย่าง ไม่ได้แปลว่าลูกผิดปกติ เพราะมันเป็น inborn ที่มันเกิดมาอยู่ในตัวตนของเขาอยู่แล้ว ดังนั้นอะไรที่ลูกไม่ได้มีมาก เราก็จะเติมเต็มเข้าไปให้ หมั่นให้เขาฟัง อย่างอย่างของพี่วัยเนี้ยผ่านมาตรงนี้แล้ว เยอะแล้ว แล้วก็ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนรู้ศักยภาพของมนุษย์เราจะเห็นเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่า กลุ่มคนตรงนี้หรือคนคนนี้มีศักยภาพที่จะเป็น auditory visual แล้วการ approach ที่เราจะเข้าหาเนี่ยมันจะเข้าง่ายขึ้น อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นเป็นสิ่งที่เราพยายามบอกผู้ปกครองนะคะว่าเราต้องดูลูกเราว่าเป็นประเภทไหน เพื่อที่ว่าเราจะดูแลเลี้ยงดูเขาเนี่ยให้ง่ายสำหรับเรา และก็ไม่เป็น pressure กับลูก
อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโชคดีที่เอาลูกมาเข้าที่นี่ก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นโรงเรียนสามภาษาแล้วทรายก็สนใจว่ามันมีภาษาจีนมากๆใช่ป่ะ และที่นี่เนี่ยเขามีวิธีการสอนภาษาที่สร้าง environment สภาพแวดล้อมให้เด็กรู้สึกว่าแบบเออ มันมันเป็นสิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับการที่เขาจะคุยภาษา คือมีคุณครูจีนจริงๆมาจากต้าตี้ที่จีนมาที่นี่เลย แล้วมันก็เลยทำให้เด็กเล็กๆเนี่ยที่เข้ามาเรียนที่เนี่ยสามารถที่จะ ฟังตอบโต้และพูดภาษาจีนได้ ต่อให้ครอบครัวหรือพ่อแม่ที่บ้านไม่พูดก็ตาม ลองไปดูกัน ไม่ว่าจะเป็นเพลง หรือว่าเป็นเกมเป็นการ์ดอะไรที่เหล่าซื้อเล่าให้ฟังจริงๆเนี่ย Sai เข้ามาดูวันนี้ Sai ก็ไม่ได้เข้าใจนะว่าเขาพูดอะไรกัน เพราะว่าตัว Sai เองก็ไม่ได้พูดภาษาจีนกับลูกที่บ้าน แต่ว่าพอลูกมาถึงอะลูกก็จะสามารถพูดภาษาจีนกับครูคนจีนได้ พูดภาษาอังกฤษกับครูฝรั่งได้ แล้วเวลาเขาเจอเราเขาก็คุยภาษาไทยเหมือนเดิม ก็เลยแบบเออดีจังลูกได้พูดหลายภาษาเนาะ
คือเด็กถ้าสามารถเอ่อเข้ามาเรียนตั้งแต่สองสามขวบอะนะคะ ความสามารถในเรื่องภาษาเนี่ยเขาเขาจะไม่ได้รู้ว่านี่คือจีนนี่คืออังกฤษนี่คือไทยเขาได้ยินอะไรเขาสามารถสวิตช์โอที่เมื่อกี้แม่ Sai ผิดนะคะว่าเขาสวิตช์ได้อยู่กับครูจีนเขาก็จะพูดภาษาจีนอยู่กับครูฝรั่งเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษอยู่กับครูไทยก็จะพูดภาษาไทยเวลาลูกทำการบ้านคุณแม่ก็จะได้ยินเสียงคุณครูที่เราส่งไปตาม ตามสายอะนะคะว่าโอเค คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่อแล้วก็อีเออร์ซันซื่อมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณแม่คุณพ่อก็เรียนตามที่ครูบอกก็อ่านไปพร้อมเลข
แล้วพอไปถึงเด็กเล็ก ด้วยความที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่เล็กมากขนาดแบบโฮมมี่แบบ พอเป็นเด็กเล็กเล็กจิ๋วเลยเด็กเนอร์เซอรี่อะไรอย่างเงี้ย วิธีการเรียนการสอนก็จะไม่เหมือนกันห้องที่เห็นเมื่อกี้คือห้อง pre-K เตรียมอนุบาลเขาก็จะนั่งเก้าอี้ใช่ป่ะแต่ห้องนี้เป็นห้องเนอร์เซอรี่ก็จะเป็นเด็กอายุแบบประมาณหนึ่งขวบปลายๆสองขวบนิดๆเขาก็จะเป็นที่นั่งที่นอนให้มันดูสบายๆแล้วก็คือทั้งวันก็จะมีคุณครูแบบครูฝรั่งเลยมาสอนมาเล่นกับลูกเรา ลักษณะมันก็จะเหมือนแบบเออปล่อยเด็กเล็กได้แบบนั่งเล่นนอนเล่นกับคุณครูได้จำนวนเด็กในห้องก็จะเล็กลง เดี๋ยวพาไปดูห้องเรียนที่เป็นแบบเด็กโตขึ้นอีกนิดนึง งั้นเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูโรงเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จะมีคุณครูเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือคุณครูเปิ้ลครูใหญ่ของเรานี่คือเปิ้ลนะคะขึ้นไปดู
ค่ะ
ชั้นเด็กๆหน่อยค่ะ
ได้
ไป
ตามเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่พี่เมย์บอกว่าเวลาเดินขึ้นให้จับสี
ต้องจับราวสีเหลืองเดินลงให้จับราว
สีเขียว
ถูกต้องค่ะก็จะมีรูปสเต็ปเท้าขึ้นกับเท้าลง และจะแยกฝั่งชิดขวากันค่ะ
อ่ะไป วันนี้เป็นห้องอะไรคะ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องเคมิกนะคะเราจะมีเคมิกสอนห้องนะคะ
อ่ะมาถึงห้องเรียนนี้ละ ห้องนี้เนี่ยมีลูกชายทรายอยู่ด้วยค่ะ มันก็จะป่วนๆหน่อยนะคะ ก็คือวันนี้เราเข้ามาถ่ายก็เลยเออเดินมาที่ห้องนี้ดู ซึ่งห้องนี้ตอนนี้กำลังเรียนวิชา STEAM อยู่ค่ะ STEAM ก็ Science Technology Engineer Art แล้วก็ Math รวมกันคือเป็น integrate เป็นวิชาเดียวเลย คือรวมๆ มันจะไม่มีแบบแยกเป็นสายศิลป์สายวิทย์อะไรแบบที่เราเรียนตอนสมัยเด็กๆแล้วค่ะ แล้วก็คือจะดูกัน อ่ะ เชื่อไหมว่าไอ้ดูที่หน้าตาเหมือนเลโก้ที่เด็กเขากำลังต่อเนี่ย มันไม่ใช่เลโก้อะทรายก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรจริงๆแล้ว แต่ว่ามันคือตัวตั้งต้นที่จะทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้แล้วไปสู่การ coding ได้ ซึ่งในอนาคตมันก็จะสามารถทำเป็นหุ่นยนต์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ตอนที่เขาอยู่ เค สอง หรือว่าอนุบาลสอง แล้วมันก็จะเป็นตัวตั้งต้นที่นำไปสู่การสร้างโค้ดคอมพิวเตอร์ได้ ก็คือเป็นทักษะที่โลกวันนี้ต้องการ
เป็นการบูรณาการเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะสามารถสร้างพวก coding หรือ robotic ได้ อย่างเราเนี่ยเตรียมเขา
โค้ดโค้ดแบบโค้ดคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยครับ
โค้ดคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละค่ะ จะต้องเริ่มต้นจากที่เมื่อกี้เห็นเด็กๆทำตรงนั้นเนี่ยอีกไม่นานเด็กก็สามารถสร้างหุ่นยนต์ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพราะมันเป็นตัว start unplug coding นี่แหละค่ะ เราเตรียมของที่อื่นที่พี่ทราบก็ยังไม่ได้มีในเรื่องสอน STEAM แต่ว่าเราอยากจะปลุกปั้นเด็กรุ่นนี้ที่โรงเรียนนี้ให้เด็กรู้จักการเรียนบูรณาการ เพราะว่าตอนนี้หลายโรงเรียนในระดับมัธยมหรือประถมปลายก็จะมีสอนที่ STEAM แล้วนะคะค่ะแต่ของเราเนี่ยอยากจะให้ตั้งแต่เล็กๆเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยคิดในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างค่อนข้างเอ่อ เป็นโดยธรรมชาติเป็น native language ของเขาแล้ว
แล้วก็ material ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยก็จะเป็น material ของเด็กที่โตขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ เค ทู เขาก็จะเรียนเกี่ยวกับระบบสุริยะ มีโลกมาให้ดูเลย แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้ดูเลย ซึ่งคุณครูเปิ้ลเล่าให้ฟังนะคะว่า การที่แบบเด็กๆได้เรียนอันเนี้ยมันจะไม่ได้ academic มาก ไม่ได้วิชาการมาก คือยังเป็นการเน้นเล่นอยู่เหมือนเดิมค่ะ ที่สำคัญเลยที่ที่นี่จะเน้นก็คือเน้นกล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรง เน้นความสามารถในการฟังและในการดูให้มันชัดเจนและให้มันได้ทักษะมากที่สุด เพราะว่าสมมุติว่าถ้าโตไปจะไปเป็นศัลยแพทย์ จะไปเป็นทันตแพทย์ เป็น engineer จะไปเป็นสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กดีมือดี จะสามารถที่จะผ่าตัดทำศัลยกรรมสวยงามได้ จะสามารถสร้างสถาปนิกที่แบบสวยงามได้ แล้วก็ถ้ากล้ามเนื้อมัดเล็กดี เราจะมีบุคลากรในอนาคตที่ดีมากพอที่เขาอ่ะ จะแข่งขันในตลาดโลกได้ค่ะ เริ่มจาก กล้ามเนื้อมัดเล็ก วิ่งเล่น ปั่นเล่นเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือเด็กๆก็จะได้รู้ว่าโลกของเราเป็นยังไง ประเทศไหนอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือเป็น part หนึ่งของ Science Technology Engineering Arts แล้วก็ Mathematics นะคะ เด็กจะต้องรู้เราพยายามจะสอนอย่างเบื้องต้นง่ายๆนะคะ อวัยวะต่างๆภายในร่างกายของคนเรานะคะ แล้วก็นี่คือในเรื่องของ แมกมานะคะ คือสูตรระบบสุริยะจักรวาล anatomy ของเรามีส่วนไหนยังไงบ้างนะคะ
สมัยปอยกว่าจะได้เรียนอย่างนี้คือมสี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือเราพยายามที่จะให้เด็กๆรู้เรื่องของ life skill ด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กอนุบาลเนี่ย ถ้าวิชาการอย่างเดียวมากไปเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่เราจะสอนให้เขามี life skill เพราะว่าต้าตี้เราที่ประเทศจีนเนี่ย อนุบาลจะไม่มีการสอนหนังสือนะคะ เด็กอนุบาลในประเทศจีนจะต้องเรียน life skill จะต้องรู้จักวิธีการเอาตัวรอด รู้จักวิธีการในเรื่องของชั่งตวงวัด แต่ไม่ใช่เป็นการศึกษา เด็กจะเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เขารู้ว่าวิธีการในเรื่องของการมีชีวิตอยู่ทักษะอะไรบ้าง นั่นคือทักษะสำคัญที่เด็กน้อยจะต้องรู้ อุปกรณ์ต่างๆ เด็กจะต้อง เด็กจะได้รู้การชั่งตวงวัด
คือเนี่ยได้เรียนทำป๊อปคอร์น
ค่ะใช่ค่ะ เราก็จะรู้ว่าถ้าเกิดเราทำ คัพเค้กเราจะต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้องมาสอนเด็กด้วยว่าชั่งตวงวัดยังไงทำขนมจะต้องใช้แป้งเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่เนี่ยค่ะ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยการที่จะเอ่อเติมแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสิ่งที่เราสอนเรื่อง life skill ทั้งหมดให้กับเด็กๆนะคะ และทุกรายวิชาเนี่ยจะต้องเน้นในเรื่องของฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ถ้ากล้ามเนื้อมัดเล็กไม่ดี อาชีพศัลยแพทย์ผ่าตัด หรือทำทันตกรรมนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กไม่ดีจับอุปกรณ์ไม่ดีทำฟันแล้วไม่สวยนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเด็กให้แข็งแรง เพื่อที่ว่าทักษะการเป็นเชฟ การปรุงอาหาร การปลูกต้นไม้ การใช้มีด อุปกรณ์ต่างๆ จับเขียน ถ้ากล้ามเนื้อมัดเล็กดีงานออกมาดี
แล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ อันเนี้ย ทรายก็ไม่ได้เรียนเหมือนกันตอนเด็กๆ แต่อันเนี้ยเขาเรียนกันตั้งแต่อนุบาลก็คือคิดเลขด้วยลูกคิด เป็นแนวจินตคณิตค่ะ เป็นการคำนวณที่ทรายก็อธิบายไม่ถูกหรอกนะคะว่า เล่นยังไงทำยังไง แต่มันน่าจะดีกว่าตอนเด็กๆ สมัยที่เราแบบบวกลบคูณหารเลขแล้วมันก็ ไม่สนุกเลยอะไม่มีอะไรให้เล่นเลยอะ นี่คือทักษะในอนาคตที่ลูกเราจำเป็นต้องมีปะคะ ซึ่งใดๆก็ตามในการเรียนรู้ทั้งหมดครูเปิ้ลบอกเลยว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการเรียนรู้ ไม่ใช่ ทักษะวิชา academic วิชาการ แต่คือการทำยังไงก็ได้อะให้เด็กเล็กได้เรียน แล้วมีความสุข ลองไปฟังครูเปิ้ลพูดดูค่ะ
เมื่อมาโรงเรียนสิ่งที่เราทำได้บ้านที่สองของลูกเนี่ยก็คือเรามาช่วยพ่อแม่แล้วก็ช่วย สร้างลูกปั้นให้เขาโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุข ดูศักยภาพของเด็กว่าเออแต่ละคนเป็นยังไงพวกแม่เห็นแล้วห้องเรียนของเราเด็กสิบขวบสิบคนต้นต้นผู้ใหญ่สามสี่คนครูเราทุกคนจะรู้จักเด็กทุกคนไม่ใช่ว่าครูเควันแล้วก็ครูไม่รู้จักเด็ก เค ทู เรารู้จักกันหมดเพราะว่าสเกลโรงเรียนเราเป็นสเกลโรงเรียนแบบโพเมียม นั่นคือสิ่งที่เรามองว่าลูกอายุน้อยๆไม่จำเป็นต้องไปสเกลมีเด็กห้าถึงร้อยคน สเกลนั้นเนี่ยที่บอกเลยยังไงก็ตามเนี่ยการใส่ใจในรายละเอียดมันจะไม่เหมือนกันการลงทุนในลูกเนี่ยอย่างพวกเรามองเนี่ยเราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆมากเพราะอันนั้นคือสิ่งที่ จะเห็นเมื่อลูกเราเติบโตความรายละเอียดที่เราให้ลูกเนี่ยจะอยู่ในตัวลูก เมื่อเขาโตขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทำไมลูกเป็นเด็กที่แตกต่างจากเด็กอื่นเพราะว่าตอนเล็กๆเขามีความสุขในแบบที่เด็กควรจะเป็น
สรุปแล้วคือทรายรู้สึกว่าลูกทรายตอนเนี้ยเล็กเล็กมาก ทรายก็ไม่รู้ว่าในอนาคตโตขึ้นไปอ่ะเขาจะเป็นอะไรได้หรือเป็นอะไรไม่ได้ แต่ที่รู้ๆก็คือตอนนี้สังคมไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินไหนจะสงคราม ไหนจะอะไรในโลกใบนี้มันรุนแรงมาก เอ ไอ จะเข้ามาแย่งงานอีกทำยังไงที่ลูกทรายจะโตขึ้นมาแล้วสามารถที่จะใช้พละกำลังและสติปัญญาของตัวเองในการอยู่รอดไปเองได้ถามว่าตอนนี้ทรายเตรียมให้ไหมทรายก็เตรียมให้เหมือนกับที่ทุกคนเตรียมให้ทรายเตรียมการศึกษาไม่ได้บอกว่าดีที่สุด แต่ทรายก็เตรียมการศึกษาเท่าที่ทรายจะให้ได้ทรายเตรียมแผนการการเงินให้เขาได้จากวันนี้ไปจนถึงวันที่ทรายมีแรงแต่หลังจากที่ทรายหมดแรงแล้วทรายก็อยากที่จะให้เขาไม่ต้องมาดูแลทรายก็ได้นะแต่ดูแลตัวเองให้ได้แล้วอยู่รอดไปจนตลอดรอดฝั่งสามารถมีครอบครัวแล้วก็เติบโตไปได้แต่ทรายก็ไม่รู้หรอกว่าจะทำได้หรือเปล่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าการลงทุนในลูกคือเราลงเงินไปเท่านี้เราจะต้องได้คืนกลับมาเท่านี้ซึ่งอย่างที่ครูใหญ่บอกว่ามันทำไม่ได้ เราลงทุนไปวันนี้กว่าเราจะได้เห็นว่ามันลูกของเราออกดอกออกผลเป็นยังไงนู่นอายุยี่สิบแต่ถ้าถามทรายในฐานะผู้ปกครองคนหนึ่งกับโรงเรียนที่ส่งลูกมาอยู่ด้วยเวลา ห้าหก ชั่วโมงตอนนี้ ทรายก็คงจะคาดหวังแค่ว่า เป็นโรงเรียน ที่เขาเข้าใจลูกเรารู้ว่าจะดูแลลูกเรายังไง และทำให้ลูกเราเขา ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แค่นี้ก็พอมั้ง